ท่านผู้ชมครับกลับมาต่อด้วยเรื่อง บัตรเลือกตั้งที่มีบาร์โค้ดและก็ QR code หลังจากที่ก่อนหน้านี้ เราได้เสนอความเห็นของคุณวิษณุเครืองามนะครับว่ามันก็อาจจะตีความว่าไม่ลับก็ได้ นะฮะเพราะว่าคำว่าลับนั้นมันต้องหมายถึงว่าลับแบบลับที่สุดในโลกไม่สามารถมีช่องทางในการล่วงรู้ได้เลยว่า ใครคนนั้นซึ่งเป็นเจ้าของบัตรนั้นกาหมายเลขอะไรอันนี้ในมุมของคุณวิษณุเครืองามที่บอกไปเมื่อเช้านี้วันนี้อีกท่านหนึ่งนะอาจารย์จรัญ
อืม
ภักดีธนากุลอดีตตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเปิดเผยกับทาง TOP NEWS นะครับเกี่ยวกับเรื่องของบาร์โค้ด อาจารย์จรัญเนี่ยบอกว่า ส่วนตัวผมมองว่ามันครึ่งครึ่งนะมันครึ่งครึ่ง เพราะขึ้นอยู่ว่าฝ่ายไหนจะสามารถนำพยานหลักฐานทางวิทยาศาสตร์และอิเล็กทรอนิกส์ดิจิทัลซึ่งมีความลึกซึ้งซับซ้อนเกินกว่าคนทั่วไปจะคาดเดาได้เพราะฉะนั้นเรื่องบาร์โค้ดบัตรเลือกตั้ง ควรจะไปที่ศาลรัฐธรรมนูญ แล้วศาลก็จะตรวจสอบพยานหลักฐานจากผู้เชี่ยวชาญทุกฝ่ายโดยเฉพาะยิ่งศาลอาจจะเรียกผู้เชี่ยวชาญคนกลางมาซักถามเพิ่มเติมจนแน่ใจว่าพยานหลักฐานทั้งสองฝ่ายใครจะแม่นยำมากกว่ากัน เรื่องนี้นะศาลเองก็ยากที่จะเข้าใจในเทคโนโลยีพวกนี้เช่นกันเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ได้เห็นหลักฐานและรายละเอียดก็เชื่อว่าคนอื่น คาดเดาไม่ได้ มันก็จะกลายเป็นความเชื่อของแต่ละฝ่ายไป แล้วก็นักข่าวก็ยังถามว่าในมุมมองของฝ่ายที่ อยากให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะก็บอกว่าบาร์โค้ดบัตรเลือกตั้งตรวจสอบไปได้ถึงตัวคนเลือกแต่กกต.บอกว่ามันเป็นเรื่องของหลังบ้านทำเพื่อป้องกันการทุจริต อาจารย์จรัญเนี่ยบอกนะครับว่า มันก็มีเหตุผลทั้งคู่ ถ้ากกต.อ้างถึงความจำเป็นต้องเก็บหลักฐานเพื่อตรวจสอบว่าบัตรไหนจริงบัตรไหนปลอมบัตรไหนเป็นเรื่องของการโกงการทุจริตนะฮะ และหากไม่มีบาร์โค้ดก็ไม่สามารถที่จะแก้เรื่องบัตรเขย่งได้ ดังนั้นจึงต้องนับใหม่อย่างเดียวแต่เมื่อนับใหม่บัตรยังเขย่งอยู่ดีตรงนี้ทำให้กกต.มีเหตุผล แต่ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งมีเหตุผลว่าทำไมต้องใช้บาร์โค้ดที่เชื่อมโยงไปถึงบุคคลว่าเป็นใครและเลือกใครซึ่งตรงนี้มันจะไม่เป็นความลับฉะนั้นกกต.ต้องเอาผู้เชี่ยวชาญมาอธิบายให้ศาลรับฟังจนสิ้นสงสัยคืออาจารย์จรัญก็ ให้ความเห็นแบบ กลางๆนะ
อืมอืม
กลางๆว่า ที่สุดแล้วเนี่ยมันควรไปที่ศาลรัฐธรรมนูญแล้วศาลจะหาผู้เชี่ยวชาญที่มีความเป็นกลาง มารับฟัง ข้อมูลของทั้งสองฝ่ายนะฝ่ายของกกต.และฝ่ายของผู้ร้องแล้วก็ดูว่าจะให้น้ำหนักไปที่เรื่องไหนกัน
อ่า อืม
นี่นะมันน่าจะไปจบที่ศาลรัฐธรรมนูญ
ใช่ เพราะว่าจริงๆก็ อย่างที่ คุณวิษณุบอกก็มีเขานะฮะ
มีเขา
มีเขาว่า ถ้าเกิดมีคนสืบสาวราวเรื่องไปมันก็มีโอกาสจะเจอไปถึงต้นตอได้
อืม
ใช่ไหมฮะเพราะมันมีเครื่องหมายไง
ใช่
ให้สะกดรอยไป
ใช่
พอมันมีเครื่องหมายเท่านั้นแหละนะมันก็เลยสะกดรอยไปได้ นะแต่ใน โลกแห่งความเป็นจริงและความเป็นไปได้หลายคนนะหลายคนก็บอกว่าโอ้มันยาก นะหนึ่งในนั้นก็มีคุณเรืองไกลคุณเรืองไกลก็บอกว่า ผมว่ามันยากที่จะไปพิสูจน์ได้นะครับ ก็ เมื่อคุณรู้ บาร์โค้ดหรือ QR code คุณก็ต้อง ไปสแกน แล้วก็จะรู้ ว่ามาจากหน่วยไหน
อืม
แล้วก็ไปดูต้นขั้ว และจากต้นขั้ว ก็จะไล่ไปดูว่าต้นขั้วนี้ฉีกไปให้กับคนไหนคนไหนเซ็นเอาคนนี้นะโอเคคนนี้เซ็น บัตรเป็นของคนนี้ บัตรจากหน่วยนี้ อยู่ที่กองไหน ก็ต้องไปรื้อหากองนั้นซึ่งเขาเทรวมหมดแล้ว
อืม
นะ คุณเรืองไกรบอกว่าต้องไปหาในกองบัตรเลือกตั้ง เป็น10 ล้านเพราะคนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งคราวนี้ท่านผู้ชมฮะ32 ล้านกว่า
อืม
32 ล้านกว่าฉะนั้นโดย ความเป็นไปได้ แบบสมเหตุสมผลน่ะ
อืม
ที่จะไปหาว่าคุณธีระเลือกใครเนี่ย แม้ว่าจะเจอ บัตรเลือก ที่สแกนได้นะอาจจะไม่รู้ว่าเป็นคุณธีระ สมมุติว่าบัตรกรรมการประจำหน่วยโชว์นะอันนี้กาให้กับพรรคนี้ภูมิใจไทย
อืม
นะครับ บังเอิญมีคนถ่ายไว้ นะหรือมาย้อนดู YouTube ก็ได้ใช่ไหม
อืม
แล้วก็ไปถ่าย QR code แล้วก็ย้อนกลับไปว่าบัตรเนี้ยเป็นของใคร เพื่อจะพิสูจน์ว่าไม่เป็นความลับและ
อืม
พิสูจน์ได้ใบเดียว ก็ถือว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ไม่เป็นความลับเลยนะ
อืม
ผิด รัฐธรรมนูญมาตรา 85 แล้วนะแต่ความเป็นจริงมันจะไปควานหาได้ไหม
อืม
มันจะย้อนกลับไปในควานหาได้ไหมมันยากมากนะฮะและคนที่ไม่เห็นด้วยกับอาจารย์วิษณุก็บอกโอ้ย คุณวิษณุก็เคยพลาด ไม่อย่างนั้นคุณเศรษฐาไม่หลุดออกจากการเป็นนายกหรอก เห็นไหม
<laughs> ย้อนกลับไปเรื่องเก่า
ใช่เพราะคุณเศรษฐาไปแต่งตั้งรัฐมนตรีเชื่อว่านายกเศรษฐาเนี่ยคงจะเคยปรึกษาคุณวิษณุอะ ว่าถ้าเกิดผมแต่งตั้งพิชิตชื่นบานเนี่ยผมจะหลุดไหมเห็นไหม
อืม
ก็เป็นรองนายกฝ่ายกฎหมายอ่ะ
ใช่
ทำไมปล่อยให้คุณเศรษฐาไปเซ็นได้อ่ะ
อืมอืม
นี่ท่านผู้ชมฮะ ยังไงก็ตามแต่ คือ การกระทำของคณะกรรมการการเลือกตั้งคราวนี้มันก็เป็นเป้าจริงๆนะมันก็เป็นเป้าจริงๆเพราะว่าการเลือกตั้งเมื่อปี 66 บัตรเลือกตั้งทั้ง2แบบ ไม่มีบาร์โค้ดไม่มี QR code ไม่มีนะแต่คราวนี้นะฮะ QR code มีที่บัตรเลือกตั้งแบบเขต บาร์โค้ดมีที่บัตรเลือกตั้งสีชมพู แล้ว กกต.ก็อ้างว่ามีไว้เพื่อป้องกันการปลอมแปลงบัตรเลือกตั้ง
อืม
นะเขาก็แย้งว่าถ้าคุณจะป้องกันการปลอมแปลงคุณ ทำลายน้ำก็ได้ไหม
อืม
ใช่ไหม
อืม
แล้วโอเคคุณกลัวว่าบัตรเลือกตั้งทั้งสองแบบ กลัวจะถูกปลอมแปลง แล้วบัตรลงประชามติทำไมคุณไม่กลัว
เออ
บัตรลงประชามติกลับไม่มีบาร์โค้ดและ QR code
อืม
นี่แหละฮะมันก็เลยการกระทำของทางกกต.มันก็เลยลักลั่นอยู่ในที แล้ววันนี้ วันที่มีการนับคะแนนใหม่เขต7ที่ปทุมธานีท่านผู้ชมฮะ วันนี้ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีนะครับ ก็มีการนับบัตรเลือกตั้ง ของเขตเลือกตั้งที่7ซึ่งเกิดเหตุวุ่นวายขึ้น ตามพวกด้อมส้มร้องเรียน ว่าการนับคะแนน บัตรเลือกตั้ง นอกเขตเลือกตั้งและนอกราชอาณาจักร ที่มหาวิทยาลัยราชมงคลธัญบุรี เมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ มีการใช้ผ้าดำคลุมกล้องวงจรปิดอะไรต่างๆนานานะตรงนั้นแหละฮะ เขามานับใหม่ในวันนี้ท่านผู้ชมฮะ เขามานับใหม่ในวันนี้นับเฉพาะนะครับบัตรที่เป็นการเลือกตั้งนอกเขตเลือกตั้งและนอกราชอาณาจักร ทั้งหมด 2,878 บัตร เขานับ ใช้เวลานับทั้งหมด 2 ชั่วโมง 40 นาที นับโดยกรรมการ 4 ชุด แล้ววันนี้ตอนนับ ก็มีผู้สมัครจากพรรคประชาชนนะครับ ไปดูด้วย ซึ่งผลการนับออกมาท่านผู้ชมฮะ ผลการนับออกมาผู้สมัครจากพรรคประชาชนได้ 1,068 คะแนนเดิมเนี่ยได้ 1,067 คะแนน คลาดเคลื่อนเพิ่มมา1ใบ
อืม
ผู้สมัครจากพรรคภูมิใจไทยได้476คะแนนเดิมได้477ก็คือหายไปจากภูมิใจไทยไปโผล่ให้กับ พรรคประชาชน แต่ก็ไม่มีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงผลการเลือกตั้งได้เพราะว่าการเลือกตั้งสสปทุมธานีเขต7นายพิษณุพลทีผู้สมัครจากภูมิใจไทยได้คะแนนอันดับ1ครับ 44,519 คะแนนอันดับ2คือนางสาวธัญนันท์ไพบูลย์สุขได้ 25,783 คะแนนห่างกันเป็นหมื่นๆนะครับ ก็นับเสร็จสับเรียบร้อยไปแต่ตอนนับเนี่ยนะฮะ ตอนที่นับ ก็มีการปิด นะฮะมีการปิด บาร์โค้ด
นี่
เห็นไหมท่านผู้ชมฮะ
นี่เห็นไหมมือเขาจะปิดบาร์โค้ดด้านล่าง
อันนี้คือบัตรเลือกตั้งบัญชีรายชื่อ
ของบัตรสีชมพูไว้ นี่
นะฮะ
ปิดไว้ฮะปิดไว้
เราจะปิดไว้
<laughs>
ป้องกันการถ่าย
เออ
เห็นไหม แล้ววันนี้เจอบัตรเสียด้วยนะฮะ วันนี้เจอบัตรเสียที่เขต7ปทุมธานีด้วย บัตรเสียเขียนว่าอะไรท่านผู้ชมฮะ คือเข้าไปแทนที่จะกาเลือกพรรคหรือว่ากาเลือกเขต กลับเขียนว่าส้มคอมมิวนิสต์
<laughs> อันนี้คือเอาสะใจ
ใช่เอาสะใจ ส้มคอมมิวนิสต์ คือไม่กะจะเลือกใครกะจะไปด่า
อืม
นี่แหละฮะ ท่านผู้ชมมันมีข่าวแจ้งให้ทราบนะฮะ เมื่อวันที่30มกราคมที่มีคนร้ายไปปล้นร้านทองที่โลตัสอ่อนนุช แล้วได้ทองไปมหาศาลมาก198 บาท ได้เงินสดอีก 170,000 รวมแล้วคนร้ายรายนี้ ถ้าเอาทองไปขายเนี่ยจะได้มากกว่า10 ล้าน30 มกราคมนะฮะ แล้วก็โอ้โหหลายวันจับไม่ได้ที่โลตัส อ่อนนุช วันนี้จับได้แล้วฮะ คนร้ายรายนี้ชื่อจลอง ทุยแก้วหรือว่านายทิว นะ จับได้แล้วเรียบร้อยฮะ นายคนนี้ตอนที่ขโมยทองเสร็จแล้วไปนอนที่อพาร์ตเมนต์ที่ซอยอุดมสุข51 1 คืน เช้า ไปนั่งรถ ที่ สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ไปเชียงใหม่ และไปนอนที่เชียงใหม่1 คืน3 กุมภาพันธ์กลับบ้านที่แม่สรวยจังหวัดเชียงราย แล้วก็ไปอยู่ที่นั่น 2-3 คืน เสร็จแล้วก็ไปเจอกับเพื่อน นะ ไปเจอกับเพื่อน และเอาทองทั้งหมดให้เพื่อน ไปขายที่ฝั่งพม่าครับท่านผู้ชมฮะ เอาทองทั้งหมดเลย198 บาทไปให้เพื่อนเพื่อน เอาไปขายที่พม่า แล้วก็นัดแนะกัน7 มีนาคมเพื่อนจะเอาเงินที่ขายทองได้ มานัดพบกัน7 มีนาคม แต่มาโดนจับในวันนี้ซะก่อนครับ ประวัติของนายคนนี้โอ้โหเป็นคนที่ ลักเล็กขโมยน้อยมาตั้งแต่เป็นเยาวชน แล้วก็ทำมาเรื่อยมาตั้งแต่เป็นเยาวชนเลยนะฮะ
อืม
จนกระทั่งปี54 55 56ก็ยังลักวิ่งชิงปล้น นะครับ แล้วก็ปี63มีอยู่ครั้งหนึ่ง เดือนหนึ่งนะฮะ ไปลักขโมยของถึง13 ครั้งต่อเดือน แล้วก็ถูกจับในปีนั้น แล้วก็ติดคุกแล้วก็ออกมาก็มาก่อเหตุชิงทองที่โลตัสอ่อนนุช30 มกราคม198 บาทจับได้แล้วเรียบร้อย ตำรวจแกะรอยแบบโอ้โห ร่วมเดือนนะท่านผู้ชมฮะ
แต่ที่สุดแล้วก็ โดนจนได้
ไม่รอด ใช่
โดนจนได้
สุดยอดฮะตำรวจ
นะ เอาละฮะอันนี้มีข่าวเรื่องของการจับคนร้ายอีก